จากปัญหาวิกฤตราคาพลังงานที่สูงขึ้น และความเสี่ยงของสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อภาคธุรกิจขนส่งหรือโลจิสติกส์ อีกทั้งในปัจจุบันการแข่งขันในธุรกิจนี้ค่อนข้างสูง อะไรเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยแก้ไขปัญหาทำให้ธุรกิจนี้เติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ทั้งอัตราค่าน้ำมันนะครับค่าไฟฟ้ารวมไปถึงอัตราค่าจ้างที่เพิ่มทำให้เรื่องต้นทุนการดำเนินงานเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นทั้งหมดเลยนะครับส่งผลให้กำไรของบริษัทอาจจะลดน้อยลงการเติบโตของผู้เล่นรายใหม่จำนวนมากในธุรกิจโลจิสติกส์ปัญหาที่เราคาดเดาไม่ได้และมีเวลาตั้งรับน้อยนะครับเช่นความเสี่ยงเรื่องภัยธรรมชาตินะครับแล้วก็มีเรื่องความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญด้วยนะครับ กลยุทธ์ที่เราใช้นะครับก็มีอยู่สองส่วน innovation กับเรื่องเทคโนโลยีเราเองเราต้องเน้นเรื่องเทคโนโลยีนะครับโดยการที่เอา robot คลังสินค้าที่เป็นคลังอัตโนมัตินะครับหรือแม้กระทั่งรถโฟล์คลิฟต์ไร้คนขับนะครับแล้วอีกเรื่องนึงคือเรื่อง fleet utilization ในการที่จะขนส่งขาไปขากลับนะครับไม่ให้มีรถเที่ยวเปล่าส่วนประเด็นที่สองจะเป็นประเด็นเรื่องของ เจ วี Partner นะครับ potential synergy ทำเรื่อง competitive advantage นะครับทำเรื่อง asset utilization นะครับตัวอย่างเช่นบริษัท Alpha ที่เราทำ เจ วี Partner อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Field Post นะครับเรามี joint venture กับไปรษณีย์ไทยแล้วก็ Flash เรายังมีในเรื่องของตัว เจ ดับเบิลยู Store It นะครับซึ่งณวันนี้เรามีการจับมือกับ ซี พี เอ็น แล้วล่าสุดที่เป็นดีลใหญ่ของเราณวันนี้นะครับก็เป็นการควบรวม เอส ซี จี Logistics เข้ามากับ เจ ดับเบิลยู ดี ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่แสดงให้เห็นเรื่องของความยั่งยืนก็แปลว่าความสามารถในการแข่งขันของ เอส ซี จี เจ ดับเบิลยู ดี Logistics ณวันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแข่งขันได้ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะครับในภูมิภาคด้วยนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราพยายามที่จะ diversify ในเรื่องของตัวการใช้พลังงานการใช้ Solar Rooftop หรือแม้กระทั่งรถ อี วี Car ณวันนี้เป็นรถไฟฟ้าที่เป็นรถขนส่ง Smart Warehouse ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการใช้ robot เข้ามาทดแทนการใช้คนหรือ Forklift ที่ต้องใช้พลังงานมากๆหรือ Product อื่นๆ Product ต่างๆที่บริษัทนำเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะเอาไปตอบโจทย์ในเรื่องของตัว climate change นะครับของบริษัทครับ ในส่วนของตัวผลลัพธ์นะครับคลัง Smart Warehouse หรือคลัง Robotic นะครับที่เรานำระบบ เอ เอส ไอ เอส มาใช้นะครับเราก็สามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Solar Roof นะครับเราก็ลดการใช้พลังงานไปได้ประมาณสัก สิบแปด ล้านบาทต่อปีนะครับปริมาณการใช้ต้นทุนน้ำมันลดลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ตันส่วนผลลัพธ์ทางด้านสังคมนะครับเรามีการใช้ ผ้าดิบแทนฟิล์ม wrap ของนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเนี่ยต่อปีประมาณสัก สองแสน บาทนะครับลดต้นทุนของเราประมาณสัก แปดแสน บาทลดขยะพลาสติกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของที่เราใช้นะครับ ผู้บริหารสูงสุดเนี่ยต้องคำนึงถึงความยั่งยืนของบริษัทนะครับเราเองถ้าเราไม่โชว์ให้พนักงานเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญพนักงานเองบางท่านก็ยังไม่รู้ด้วยด้วยว่าความยั่งยืนคืออะไรเราพยายามที่จะปลูกฝังนะครับเพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานในใน เจ ดับเบิลยู ดี เนี่ย มีความซึมซับในแง่ของตัวความรู้ทางด้านความยั่งยืนหรือมีความตระหนักเพื่อจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยมีความยั่งยืนมากที่สุด การที่มี guideline นะครับก็เหมือนกับมีมีคัมภีร์ในการที่จะพัฒนาบริษัทนะครับแล้วก็ service ให้กับลูกค้าที่ต้องการเรื่องความยั่งยืนเนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของตัวความเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นลูกค้านักลงทุนนะครับหรือผู้ถือหุ้นนะครับในการที่เราอยู่ใน list หุ้นยั่งยืนหรือเรามี guideline ทางด้านหุ้นยั่งยืนหรือเราได้รางวัล SET Award ลูกค้าก็เชื่อมั่นในแง่ของตัว governance ของบริษัทการปฏิบัติงานที่คำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับของบริษัทนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์สูงสุดของ เจ ดับเบิลยู ดี ที่ผ่านมานะครับ